สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาหาน้องอ่าน้องหนึ่งเมษานะครับผม อันนี้เป็นชื่อที่เราตั้งให้โดยที่ยังเจ้าของก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับผมคือเจ้าของยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นทางการนะครับ เราก็ตั้งให้อ่าล่วงหน้าก่อนนะครับผมเป็นชื่อเรียกอ่าย่อยๆก่อนนะครับผม เรายังไม่ได้มีชื่อจริงแล้วก็เรียกเป็นน้องหนึ่งเมษาก่อนนะครับผม ขอให้มีชื่อเรียกก่อนแป๊บอันนี้เราก็มารับขวัญน้องนะครับผม น้องหนึ่งเมษานะครับผม ตอนนี้ก็กำลังยืนอยู่กับแม่แม่อยู่กับแม่ครับผม หลังจากที่ดูดนมเสร็จนะครับผม แม่บ่อเพชรนะครับผมอ่านี่ครับน้องหนึ่งเมษานะครับผม หน้าตาจิ้มลิ้มเลยนะครับผม
น่ารักมากเล
อืมน่ารักมากๆเลยนะครับผม
ย เมื่อวานวิ่งเล่นกับพ่อเลย
<laughs> เมื่อวานว่าจะเอากลับบ้านแล้วนะครับผม เดินตามต้อยต้อยต้อยเลยครับเมื่อวาน เมื่อวานเดินตามต้อยต้อยก็พระว่าจะอ่าเห็นมุ่งหน้าจะออกไปทางถนนหน้าบ้านอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าจะพากลับไปบ้านน้องอ่าน้องรุ่งน้องพอใจแล้วนะครับผม <laughs> ว่าจะไปเล่นกับพี่พอใจนะครับผม
หมูคนนี้ว่าหนังเออ
อ่า นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมมารับขวัญน้องหนึ่งเมษายนนะครับผมอ่า
มามาแม่ไม่ประสงค์
อ่าแม่
รับอยู่ครับ
ออกนามนะคะ มารับขวัญน้อง
รับขวัญน้องนะครับผม
หนึ่งเมษานะคะ รับขวัญน้อง ขอให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโตเร็วๆนะคะลูก
อ่า
แม่รับขวัญหนูนะ
โอ้ยกุ้งทำไมไม่มาอันนี้น้ำเขา
ขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้
ใจ
อ
มาใช่วะ
เออ
โตวันโตคืนนะลูกเด้อ
ไอ้เคย
อ่า
โตไวๆเด้อแข็งแรงเด้อกินนมเก่งๆนะคะ
ใจมาถ้าจะมาใช่มันก็
ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ
ทำตามคุณครูนั่นแหละเด้อ
ฟัง ขอให้
ดื้อเด้
อ่
อ
แม่ไม่ประสงค์ออกนามเด้อรับขวัญเด้อ
าร่างกายแข็งแรงตลอดปลอดภัยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงโตวันโตคืนเป็น
มันไม่มี
เด็กดีของพ่อแม่นะครับผมของตายายด้วยนะครับผมอ่า
ยายยายตัวเด้อยายตัว เด้อนี่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่าหาดูดดูดนมแล้วนะครับผมอ่า
ยายนะครับ
เด้อละเด้อคุณยายเด้อนี่คุณยายตรวจเด้อ
อ่า ยาย
ด้วยนะครับ
ยายทวดก็รับขวัญหลานเหมือนกันนะครับเออ
โอ้นายก้ไม่กระดำตร
โอ อ่า
อ่ะ
อืม
อากุคุณ
เอานี่นี่โอ้โอ้
ยายทวดรับขวัญหลานเหมือนกันนะครับผม
โอ้
หาดูดนมแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยเอานี่นี่
อ่า
นาเวีย
นี่นี่เอา
นะข้างในของคุณ
นี่
ครับยายทวดก็รับขวัญหลานหนึ่งพันบาทครับ
เอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
พันคะแนน
หนึ่งพันคะแนนโอ้ยเออ
บริบูรณ์ เด้อล่ะเอ้ย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
สุขภาพร่างกายแข็ง
อ่า
เป็น
แรง
ให้
ร่มโพ
เด้
ให้น้อง
ร่มไทร
อคุณคำก็
หนึ่ง
ของลูกของหลานต่อไปต่อ
รูปโพรูปใจ คุณ
น้อง
ไปครับ
เจ้าคุณคำเด้อ
หนึ่งเมษา ร่างกายแข็งแรงนะครับผม
โอ้นี่ครับน่าจะเป็นหนึ่งเมษาแล้วครับ
เอาดูดนมเก่งเหมือนกันนะครับผมเนี่ยอ่า
หนึ่งเมษาเอ
เออวันที่หนึ่
อ่า
้ยคุณคำเด้อล่ะเด้อ
งเมษายนนะครับ
อ่าเป็นเป็นชื่อที่เรียกอย่างไม่เป็นทางการนะครับผมรอรอให้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อละเอ้ยร่ำเด้อด้วย
ให้คุณแม่ควานพ่อควานตั้งให้ใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีชื่อนะครับ
คือเด้อ
อ่า
กินนมแล้วครับ
โอ้กินนมเก่งมากนะครับผม
อืม
มาแป๊บเดียวกินสองครั้งแล้วครับเออ เป็นสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มเลยนะครับผมโอ้อ่ะ
จะเอาไปเล่นกับน้องพอใจแล้ว
อ่ะเดินเดิน เดี๋ยว
เอาไปหาพี่พอใจแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังจะเอาพี่พอใจมาล่อให้ให้ให้นี้ตามไปพี่พอใจไปนะครับผมไปเล่นกับน้องรุ่งฟ้านะครับโอ้โอ้โอ้
โอ้
อืม โอ้ย ตา ลูกตาโตโตครับผม โอ้
เตะ เดี๋ยวใส่อีมันก็หอมเนาะ พอพี่มือสักชิ้นหูใส่เหลือยังเป็น
เออเอ้ยเป็นเรื่อยๆเด้อ
อ่าออกมา
ละ คุณคำคำ
ตอนที่คลอดออกมาก็ออกมาอ่า ผิด อันนี้นิดนึงนะครับผมเป็น คลอดตอนคลอดออกมาก็พากันตกใจเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอ่า ออกมาแบบ ผิดปกตินิดนึงแต่ว่าก็ ปลอดภัยดีนะครับผม แล้วก็ปลอดภัยดีครับผมเออดูครับเดิน เดินเออเดินเก่งน่าดูเลยครับผมอ่ะมา มานี่มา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 นี่อันนี้ อ่ะเมื่อคืนเดินตามกันดีจังเลย ตอนเช้ามา ลืมกันแล้วเหรอ มามามานี่มามา มา อันนี้โอ้ถอยถอย โอ้
อ่ะคุยไป
โอ้เดิน เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม เมื่อเช้าก็ กว่าจะดูดดูดนมได้นะก็ยากพอสมควรนะครับผม เพราะว่าคุณแม่เป็นคุณแม่มือใหม่นะครับผม
ยังไม่ลุกเปิดขาให้ครับช่วงนี้ก็ยังเข้าใกล้ชิดอยู่ครับ
อ่า
ครบ
ไม่ใช่ว่าหวงหรืออะไรนะครับผม อ่าคุณแม่บอบเพชรนี่ อ่าแม่ก้าวขาเปิดเปิดเปิด ไอ เปิดนมให้ ไอ้น้องหนึ่งเมษาดูดไม่เป็นครับผม กว่าจะเออมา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 อ่ะพาเดี๋ยวจะพากลับบ้านมามามานี่มามาเดินสำรวจแล้วครับเดินสำรวจแล้ว
แม่ห่วงแล้ว
อ่า
อันนี้ลูก
อ่า คุณแม่ยังยังเปิดเปิด เปิดหัวนมให้กับน้องดูดไม่เป็นนะครับผมก็เลยยากนิดนึงครับกว่าจะ หาวิธี ให้คุณแม่ได้ เปิดให้ดูดได้นะครับผมก็ใช้เวลานานหลายชั่วโมงเหมือนกันครับแต่ว่าก็ ดูดได้ด้วย เอ่อดูดูได้ด้วยดีครับผมเอ่อ อ่า มี หวงลูกแล้วนะครับผม เออ ไปหาแม่แล้วคุณแม่ แม่ก็หวงนะครับผม คือ ไม่รู้ไม่รู้จักการทำร้ายลูกนะครับสำหรับแม่ตัวนี้นิสัยดีมากนะครับผม คลอดลูกออกมาใหม่ๆตอนที่รกยังไม่ตกก็ไม่มีอาการ ที่ว่าจะ ทำร้ายลูกนะครับเหมือนเหมือนบางเชือกนะครับผมซึ่งปกติถ้าเป็นช้างแม่ใหม่ถ้าถ้ายังไม่ตกรกเนี่ยจะจะดุนิดนึงครับผมจะ มีอาการ ไม่เอาลูกนะครับผม หลังจากที่ตกรกไปก็จะ หายนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ตกรกได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคือ
หันหน้ามาเลย
คือไม่มีแสดงอาการว่าจะ ตื่นลูกเลยนะครับผม เอาลูกดีตั้งแต่ลูกตกมาเลยนะครับ
หมุนนี่
อ่า เป็น
ตัวลิงเนาะเออ
เป็นเรื่องที่ดีมากครับสำหรับช้างแม่ใหม่ที่เอาลูกเร็วอย่างนี้นะครับผม
ครับ
อ่า คือไม่มีความเสี่ยงความอะไรเลยนะครับสำหรับการคลอดลูกของแม่บอเพชรนะครับผม
หาหาหา หมุนไปทางโน้นหมุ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 น
อ่า
หันหน้าไปโน่นสิ
อ่าหา หาเต้ายังไม่เจอครับหาเต้ายังไม่เจอ
เอาแม่ก็หมุนมาทางนี้สิเออ
<laughs> แม่แม่แม่หมุนแม่หมุนแบบนี้นะครับผม
เออ มีองศาให้ได้
กว่า กว่าจะ กว่าจะเอาดูได้ <laughs>
เออ มานี่มานี่
โอ้ดูดู เออ
เออเออนั่นแหละ
เออต้อง ต้องจัดระเบียบกัน
เออ
น่าดูเลยครับกว่าจะดูดนมได้นะครับผม
เออ หมุนมาตอนนี้
อ่ะ อ่ะ